เสียงลมครางผ่านใบไม้ แสงอาทิตย์สุดท้ายของวัน เริ่มลับขอบยอดไม้ในเขตป่าแก่งกระจาน พรานขวัญหยุดยืนอยู่หน้าช่องป่า ด่านธรรมชาติที่คนท้องถิ่นเชื่อว่าคือ ประตูสู่โลกวิญญาณ ใบหน้าของเขานิ่งสงบ แต่ในแววตามีบางอย่าง บอกว่าเขาไม่อยากกลับมา สิบห้าปี ข้าไม่คิดว่าจะต้องเหยียบที่นี่อีก พรานขวัญพึมพำ พรานขวัญได้รับการจ้างวาน จากกลุ่มนักล่าสัตว์ต่างถิ่น ให้พาเข้าไปตั้งห้างล่าสัตว์ในป่าลึก ซึ่งคนท้องถิ่นเตือนว่า พื้นที่นั้นไม่มีสัตว์ มีแต่เสียงเรียก แต่เพราะค่าจ้างสูง และพรานขวัญเองก็มีเหตุผลส่วนตัวบางอย่าง เขาจึงยอมรับงานนี้ ในใจเขารู้ดี ว่านี่คือพื้นที่ที่เขาเคยหลงป่า จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเมื่อ สิบห้า ปีก่อน และครั้งนั้น เขาเห็นเงาดำบางอย่างบนห้างกลางดึก ที่ไม่มีใครเชื่อว่าเขาเห็นจริง แสงสุดท้ายลับไป ท้องฟ้าเริ่มหม่น เสียงนกกลางคืนเริ่มร้อง เรียกความเงียบวังเวงเข้าครอบงำ พรานขวัญจุดยากันยุง เดินลึกเข้าไปในป่า พร้อมหันมามองหลังเป็นระยะ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ แบบครางคล้ายเสียงคน แสงจันทร์เล็ดลอดผ่านกิ่งไม้ลงมา พรานขวัญปีนขึ้นห้างไม้เก่า ที่สร้างไว้บนต้นไม้ใหญ่ ริมแอ่งน้ำกลางป่าลึก ห้างแห่งนี้คือจุดที่เขาเคยขึ้นครั้งสุดท้าย เมื่อ สิบห้า ปีก่อน มันยังคงอยู่ แต่ไม้บางแผ่นขึ้นรา ผุพังเหมือนมีใครมานั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ห้างนี่ไม่ควรเหลือรอดจนถึงทุกวันนี้ พรานขวัญพึมพำ พลางกวาดไฟฉายไปรอบๆ พรานขวัญตั้งกล้องยิง ส่องลานน้ำเงียบๆ พร้อมตั้งใจก็จะล่าสัตว์เป็นข้ออ้าง แต่จริงๆ แล้ว เขาต้องการพิสูจน์ว่า สิ่งที่เคยเจอเมื่อ สิบห้า ปีก่อน มันมีอยู่จริง เวลาผ่านไปประมาณสี่ทุ่ม พรานขวัญเผลอหลับไปสักพัก เสียงหลอนเริ่มขึ้น เสียงไม้ดังเอียดแอด เหมือนมีบางอย่างเดินอยู่ใต้ห้าง เขาลืมตาขึ้นกำปืนแน่น ค่อยๆกวาดไฟฉายลงไปดู ไม่มีอะไร ไม่มีตัวอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า แต่เสียงฝีเท้ายังไม่หยุด และเริ่มเดินวนรอบห้าง และอากาศเย็นลงผิดปกติ ลมหยุดนิ่ง เสียงแมลงเงียบสนิท มีกลิ่นเหม็นสาบเน่า ลอยขึ้นมาเหมือนซากสัตว์ พรานขวัญเริ่มนิ่ง เขาจำกลิ่นนี้ได้ กลิ่นเดียวกับคืนที่เขาหนีตาย และเสียงฝีเท้ากลายเป็น เสียงลากอะไรบางอย่างบนพื้นดินคลืด คลืด เสียงหอบหายใจหนักๆ เหมือนสัตว์ใหญ่ แต่ลมหายใจนั้นมีกลิ่นเน่าโชยขึ้นมา มึงจะเอาอีกแล้วใช่ไหม เอาชีวิตคนอีกแล้ว พรานขวัญกัดฟันพูดเบาๆ สิ่งที่มองไม่เห็น เงาดำแวบผ่านเงาไฟฉาย ลักษณะเป็นเงาคน